สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีเพิ่มกระเป๋าให้ชุด ที่ไม่มีกระเป๋าข้างแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องให้ลูกค้าลองใส่ ชุดนั้นนะคะ แล้วก็มาร์กจุดว่าเราจะเอา ให้ปากกระเป๋าพ้นมันอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ติ๊กไว้นะคะ จากนั้นเราก็เลาะด้านข้างออกนะคะ เราก็จะเตรียมผ้านะคะขึ้นมาขนาด 18 เซนนะคะ ความสูง 24 เซนนะคะ จากนั้น เราก็จะมาทำการวาดทรงกัน ผ้านี้เรามี 4 ชิ้นนะคะทั้งหมด ปากกระเป๋าก็เลือกเอาตามชอบนะคะ ก็ใช้ประมาณ 5 นิ้วก็ได้นะคะ ความกว้าง 5 นิ้ว จากนั้นนะคะเราก็วาดทรง ก็จะได้ทรง เป็นถุงกระเป๋าแล้วนะคะ ก็ตัดเฉียนแต่ง เราจะแยกกระเป๋าออกเป็น2ทางแบบนี้นะคะนะเราขีดอันนี้ให้ตรงกันนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราจะเอาผ้าลายที่มันเป็นลายเดียวกันกับตัวงานนะคะ ผ้าตัวนี้เราได้มาจากไหนนะคะ เราได้มาจากที่เราตัดแต่งตัวงาน เพราะว่าตัวงานเราแก้ทรงด้วยนะคะ ก็เป็นเศษเล็กๆ แล้วก็เอามาวางเป็นลิ้นด้านล่างนะคะ จากนั้นเราก็เย็บยึดไปก่อน ถ้าเกิดว่า ตัวผ้ากระเป๋าเนี่ยกับตัวงานเป็นสีเดียวกันไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้นะคะ พอเราได้กระเป๋าสองข้างแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเจาะกัน นี่นะคะ เอาชิ้นนี้นะคะ วางใส่ อันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรมันนะคะ วางใส่รอยมาร์กที่เรามาร์กไว้ให้มันตรงกัน แล้วก็เย็บ เราจะทำตะเข็บข้างแค่ไหน เราก็เย็บปากกระเป๋าแค่นั้นนะคะ จากนั้นก็ขีบ ให้ถึงเส้นได้นะคะสองฝั่ง พับคิ้ว เอาชิ้นนี้นะคะแปะใส่แล้วก็วน แล้วก็ไปโค้งนะคะ ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ ยึดนะคะ เราก็จะได้กระเป๋าเจาะด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะแบบง่ายๆ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเข้าข้างกันแล้วก็จะได้เห็นรูปทรงกระเป๋ามากขึ้นนะคะ ถ้าเราใช้ตีนผีข้างเดียวปากกระเป๋าเราจะชิดสวยขึ้นนะ แต่อันนี้เราลองใช้ตีนธรรมดาให้ดูเลยนะคะ เนี่ยการเข้าข้างนะคะเราจะต้องเข้า ให้มันชิดปากนะคะมันถึงจะสวยถ้าเราเป็นตีนข้างเดียวเข้าตรงเนี้ยมันจะสวยนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช้นะคะเราจะใช้ตีนธรรมดา ใช้มือจิกหารอยตำแหน่งปากกระเป๋า เราจะหาตำแหน่งที่เราจะใช้แหวกด้านข้างแล้วก็เปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านใน เรียบร้อยนะคะ ปากกระเป๋า การเจาะกระเป๋าตรง ตรงนี้จะชิดกันนะคะเนี่ย วิธีง่ายๆนะ เดี๋ยวเราทำอีกข้างแล้วให้ดูงานเสร็จนะคะ พอเราเข้าข้างเสร็จนะคะ เราก็ไปโค้งนะคะ โค้งด้านใน เนี่ยโค้งตะเข็บแบบนี้นะคะ ออกมา แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตากระเป๋าแบบนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ที่เราพูดถึงลิ้นกระเป๋านะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นผ้าคนละสี เวลากระเป๋าเราอ้าอย่างนี้ มันก็จะมองไม่เห็นนะคะ มันก็จะมองเป็นลิ้นนะคะ ล้วงได้ใส่โทรศัพท์ได้เครื่องใหญ่นะคะ โอเคนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ